ตูมตามเป็นคนวางเซตให้เสร็จแล้วตูมตามก็ไปถือ
ไม่ก็ต้องด่าพี่มันนั่นแหละน้องมันเป็นเด็กฝึกงาน
อืม
การที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
มันจะมี insert อันหนึ่งที่ตั้งใจถ่ายมา มันจะมีตรงหลังคาแล้วมันเป็นนกเกาะสายไฟอยู่สองฝั่ง ฝั่งหนึ่งจะมีตัวเดียว ฝั่งหนึ่งจะเป็นสามตัว
อ่า อันนี้ไม่ได้ใช้ อันนี้ไม่ได้ใช้
ขอเปลี่ยน insert ตรงนี้เป็นช็อตที่น้องเมย์ยืนอันนี้ก็ได้
อืม
long shot
อืม อืม ใครเป็นคนดูกล้องนะ
อันนี้นี่กับพี่เบนซ์เหรอ
ไม่ใช่ ไอ้ตาม
อ๋อ
ไอ้ตามกับอีกคนนึงอ่ะ น้อง
น้อง
อืม
ดีม
อืม ดูดิ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อ้าว หน้าเบลอ ไม่เห็นเหรอ
เบลอเหรอ
ใช่
เบอร์หน้าก็เบลอภาพก็เบลอ
นี่เบลอนะ เนี่ยโฟกัส
อ้าวแต่ว่าพอหลังมันเบลอแล้วมันไม่โฟกัสวัตถุให้เหรอ
ไม่ มันต้อง มัน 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 มันคือมันต้อง fix ที่ตัวไอ้นี้ก่อนไง ที่หน้าก่อนไง คือพอปล่อย พอปล่อยปุ๊บอย่างเงี้ย มันเนี่ย ตัวหนังสืออย่างเงี้ย มันมาโฟกัสที่ตรงเนี้ย ข้างหน้า depth มันยังไม่ถึงอ่ะ มันโฟกัสแค่ตรงนี้ก่อนอ่ะ มันยังไม่ถึงตรงเนี้ย
อันนี้คือกล้องหลักเหรอ
ใช่ถูกต้องครับ
กล้องหลักมันตุมตามไม่ใช่เหรอ
ตูมตามไปถือกล้อง ถือกล้องไอ้นี่ให้
อ๋อ
ตูมตามเป็นคนวางเซตให้ เสร็จแล้วตูมตามก็ไปถือ
ไม่ก็ต้องด่าพี่มันนั่นแหละน้องมันเป็นเด็กฝึกงาน
อืม เนี่ย เพราะว่ามีภาพนี่ เนี่ย
งาน
เออ
แล้วดู เนี่ย
คล้ายๆค่าความ
แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะ
เดี๋ยวมันจะมีพวกแบบไอ้นี่อีก มันจะมีช่วงบางช่วง เพราะว่าพอมันเป็นรอยต่อเนี้ย พี่จะซูมเข้ามาดูดิ
อืมอืมครอบครัว
ละเลละลายเลยอ่ะ
มาเลี้ยงอาหาร
านขนาดนี้เลย
เนี่ย ละลายเลยอ่ะ
คือลูก
อ่ะ
หนูยอมรับทุกการตัดสินใจของเขาเลยแต่ไงเขาก็แม่เลือดเดียวกันนะพี่รอมาทั้งชีวิตแล้วพี่
อืมเนี่ยเบอร์เห็นชัดเจนเลยอะ
หนูอยู่ในสถานสงเคราะห์มาก็
ตาม เบอร์นะ
จำได้ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าหนูมาจากบ้านเด็กอ่อน
ตาม ตามที่โฟกัสเลยไม่ใช่
บ้านเด็กอ่อน
หมายถึงมึงอะถ่ายมาเบลอ
ถึงอย่างนั้นก็ถือว่าดีนะที่เขารับหนู พยายามมองให้มันเห็นว่ารูปร่างหน้าแม่หนูเป็นยังไงเหมือนหนูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าหนูเจอเขาแล้วเขาไม่รับหนูเป็นลูกอะหนูยอมรับนะพี่หนูยอมรับทุกการตัดสินใจของเขาเลยแต่ไงเขาก็แม่เลือดเดียวกันนะพี่รอมาทั้งชีวิตแล้วพี่
วันนี้นั่งดูรายการกันแล้วอ่าอันนี้
เมย์ อดีตเด็กน้อยที่เติบโต
ดีเอ็นเอพี่อั๋น อ่าอันนี้ ดี เอ็น เอ พี่ออม
ดูเริ่มดูออกแล้วใช่ปะ
โอ้ดูออกตั้งนานแล้ว
อะไร
มาใน ตั้งแต่ยังจำความไม่ได้
โอ้ทำงานด้วยกันมาสี่ปีถ้าเพิ่งเริ่มดูออกก็แบบนะ
เพื่อน
ก็เห็นก็เห็นเพิ่งบอกเห็นบอกว่านั่งดูพอรู้
แย่แล้ว
ดี เอ็น เอ พอรู้ ดี เอ็น เอ ฮะเห็นเพิ่งมาพูดไงก็เลยบอกฮะ
อ๋อ
ครูและสังคม
เพิ่งดูทีวีด้วยกันทั้งกลุ่มอ่ะวันนี้ทำรายการ reaction กัน
อ่า
ที่รายล้อม ทำให้เธอไม่เคยที่จะตั้งคำถามที่ไร้เงาพ่อแม่มาเยี่ยมเหมือนเพื่อนคนอื่นๆนะครับ
ตอนขึ้นไปช่วยงานที่สำนักงานอย่างเงี้ยเราก็
มันจะมี insert อันนึงที่ตั้งใจถ่ายมามันจะมีตรงหลังคาพี่อันได้เอามาใช้ปะ
หลังคายังไง
ตรงหลังคาแล้วมันเป็นนกเกาะสายไฟอยู่สองฝั่งฝั่งหนึ่งจะมีตัวเดียวฝั่งหนึ่งจะเป็นสามตัว
อ่าอันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้ไม่ได้ใช้
ขอหยิบมาใช้ให้เต้ยหน่อย
ได้เลย
โคตรมีนิ่งเลยช็อตเนี้ย
อยู่ข้างล่าง เห็นอยู่ ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บนี่
หลังคาห้องน้ำหรือว่าศาลาเออใช่
อือหือ
เดี๋ยวนะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม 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 นี่
วิดีโอ นั่นแหละ นั่นแหละ ลูกเพจพี่ว่าลูกเกดพี่เกตไหม
ถ้าถามลูกเพจอ่ะพี่ไม่รู้เลยตอบไม่ได้
แล้วพี่เกตไหม
get ดิเพราะว่าพี่ชอบชอบใช้ภาพ symbolic อย่างเงี้ยแนวแนวอย่างเงี้ยเหมือนที่เต้ยเห็นอยู่แล้วอะ
อ่ะแปลหน่อย
บนนกแบบที่แบบ
ลูกเพจฟังไม่รู้เรื่อง symbolic แปลว่าอะไรคะ
symbolic เป็นภาพเชิงสัญลักษณ์ครับอ่า
อ่า เด็กนิเทศครับ
อย่าง อย่างอย่างเช่นภาพเงียบเหงาอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่งอยู่แบบแล้วเม่อเมอแล้วให้รู้สึกเหงามันไม่จำเป็น
อ่า
เป็นบางครั้งเป็นความเวิ้งว้างเป็นภาพแนวทุ่งกว้างไกล เราก็สามารถสื่อถึงความอ้างว้าง
นั่น
เดียวดายได้ครับ
น่า
เป็นภาพเชิง symbolic
อ่า
ไม่ใช่เชิง symbolic สิภาพเชิงสัญลักษณ์ <laughs> จะจะบอกภาพเชิง
เออ
symbolic
ก็ไทยกับอังกฤษแค่นั้นเอง
พ่อแม่มาเยี่ยมเหมือนเพื่อนคนอื่นๆนะครับ แต่วันหนึ่งคำตอบที่เคยมีมันกลับไม่เพียงพอที่จะตอบคำถามทั้งหมดในใจเด็กน้อยที่ไร้เงาพ่อแม่มาเยี่ยมเหมือนเพื่อนคนอื่นๆนะครับ
ตอนขึ้นไปช่วยงานที่สำนักงานอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่ามีคน มีคนอื่นอ่ะคนนอกอ่ะเข้ามาหา
ชื่ออ๋อ
ใช่ครับ ชื่อพี่ทำหายไปเองครับผม
นี้
ถูกแล้วพี่อ่านน่ะ
ครับ
ไม่ได้เรื่องจริงเลย
เออพี่แอบลบ ใช้ไม่ได้
เดี๋ยวค่อยหาให้นะ
จ้ะ
ห้ามลืมทักกันนะครับ
ซึ่งหนูก็เคยถามเขาว่าคืออะไรเขาก็บอกว่าเป็นพ่อแม่ของเขาบางครั้งก็โทรมาบ้าง
อุ้ยลืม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 
อื่นนะครับ
ซึ่งหนูก็เคยถามเขาว่าคืออะไรเขาก็บอกว่าเป็น
พี่ออม หนูมีตอนท้ายที่สมบูรณ์มากๆมาให้ค่ะ ไอเมย์ ไอเมย์
ที่ย้ายไปอยู่กับเขาอะเหรอ
เห็นแล้วเหรอเออส่งในกลุ่มใช่ปะใช
เห็นแล้ว อืม่
โคตรจะแบบ พาไปเรียนไปทำงานอะไรเงี้ยโอ้โหชีวิตแม่งโคตร
ต้องบอกบอกว่า
พลิกเลยอ่ะ
ดีด้วย
เออว่าเขาเมตตามันมากเลยนะ
เนาะ
โชคดีมาก
โชคดีเลยจริงๆโคตรดีใจกับมัน
และนิสัยดูแบบ นะเอาการเอางานสุด
ไม่เคยได้กอด
ขอดนตรีบิวตรงนี้หน่อยได้ไหมอยากเจออะไรเงี้ย
เจออะไรอย่างเงี้ย
มันมีเพลงหนึ่งอ่ะ พี่ออมเพลงพี่อ่ะ ที่พี่ใช้อ่ะในเคสพี่ต้นอ่ะ
ๆโอ้โหใช้เยอะซะด้วย <laughs> เพลง
ตอนที่พี่ต้นเจอพ่ออ่ะ ฮืออะไรนั่นน่ะ
ทำไม
จะเอา จะเอา
กลับไปดูก่อนว่าเพลงอะไร
มันเพลงที่หนูชอบอ่ะ มัน feel เหมือนคนร้องประสานเสียงอ่ะพี่อั๋น อี พี สุดท้ายอ่ะ น่าจะ feel ตอนพี่ต้นเดินเข้ามาหาพ่ออะ เอ๊ะหรือ อี พี หนึ่งวะ
อันนี้แบบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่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  ใช่เลย
ชื่อเพลงว่า
อะไร Beautiful
โอ้ อย่างเงี้ย
Beautiful
E N Beautiful N
Beautiful End
พี่ไฮไลท์เพลงนี้ไว้เลย น่าจะฮะ
ไม่มี <laughs> ไม่ใช่กดให้ฟังไม่มี ให้เฮียส่งมาทางไลน์ก็ได้
ฮ่าฮ่า
N นี่ไงอันแรกเลย
ใช่เลย ให้เขาฟังหน่อยให้เขาฟังหน่อย
ให้ใครฟัง
นี่ไงลูกเพจอะ
เฮ้ยฟังฟังฟังในนี้
โอ้โห จังหวะนี้คือแบบ ใจละลายอะกับเพลงเนี้ย กับหน้าไอเมย์นะพี่
อืม
อยากเจออะไรอย่างเงี้ยพี่
โอ้โห เป็นอะไรที่ลงตัวมาก อุ้ยตรงตาดำพอดีเลย
ใช่ไงพี่ไม่เอาเมย์แล้ว <laughs> บอกไม่เอาเมย์แล้ว
เลิศเลิศ กำลังแอบคิดว่าจะออกมาจากตาดำหรือเปล่าจะออกมาจากตาดำหรือเปล่า
<laughs>
ได้ได้
ลุ้นใช่ไหม
มันแววตามันฟ้องถึงความอ้างว้างเลยนะ
ใช่
ไม่เคยได้กอดผู้ใหญ่เลยสักคน
โอเค
เราเก็บมาคิดเอง
คิดว่า
อยากอยากมีแบบเขาบ้าง
อืม
อยาก อยากเจออะไรอย่างเงี้ยพี่ ไม่เคยได้กอดผู้ใหญ่เลยสักคน
เคยเห็นเวลาที่พ่อแม่คนอื่นหรือญาติคนอื่นมามาเยี่ยม
ขอลองแบบไม่ fade เนี่ยไม่ crossfade ได้ไหม insert ตรงนั้น
ตรงไหนเอ่ย
เนี่ยสองอัน
สองอันนี้ใช่ไหม
ตัดชึบๆไปเลย ลองนะ
อือหือ
ไม่รู้ว่าโอเคดีนะเนี่ย
แล้วแต่เลย
เคยเห็นเวลาที่พ่อแม่คนอื่น
ได้ไหมอ่ะ ได้นะผมว่า
ไม่มีปัญหา
ให้ถามความเห็นพี่
เพราะว่าเพราะว่าไม่คือพี่อ่ะ บางทีอ่ะพอมองมองมองฟังกับเพลง
อืม
พี่มันเลยแบบการเป็นการโซฟ แต่พอมีไอเดียใหม่ๆอย่างเงี้ยเออน่าลอง อะไรอย่างนี้ไง
อ่าฮะ
เออ ไม่ติดเลย
เคยเห็นเวลาที่
ไม่แปลกใช่ไหม
ไม่แปลก
พ่อแม่คนอื่นหรือญาติคนอื่นมามาเยี่ยม
การคัดชนเป็นเรื่องปกติ
อืม
เออ
เพื่อนๆในสงเคราะห์ไหม ตอนนั้นเราทำยังไง
<coughs>
เคยเห็นเวลาที่พ่อแม่คนอื่นหรือญาติคนอื่นมามาเยี่ยม เพื่อนๆในสงเคราะห์ไหม
เคยพี่
ตอนนั้นเราอยู่ทำยังไงอะ
ร้องไห้
ร้องไห้เลยเหรอ
ร้องไห้อย่างเดียวเลยพี่ ก็เลย ความไม่อยากเจอขอเขาไปเรียนโรงเรียนกีฬา แบบไปโรงเรียนกีฬาก็เจอเหมือนเดิมพี่ กลัวเขารับไม่ได้ กลัว กลัวเขามองว่าคนในสงเคราะห์มัน บอกไม่ถูกอะพี่เพราะหนูเคยมีคนคุยพอเราบอกว่าเราอยู่สงเคราะห์เขาก็ไม่คุยกับเรา
เฟรมมันใกล้กันไปนิดนึงอะพี่
หืม
เฟรมที่ insert ตะแกะ
อันเนี้ยเหรอหรือว่าตรงนี้
เอออันอันที่อันต่อมาอ่ะอันเนี้ย กับอันนี้ อันนี้เข้าได้แล้วก็เฟรมกลับมาตรงนี้มันใกล้กันไปไหม
อืม
หรือว่ามันเป็นช็อตเดียวกัน
มันเป็นช็อตเดียวกันพี่แค่ถ่าง ถ่างตัวอารมณ์ให้เห็นตาเฉย
เห็นแววตาที่น่าอารมณ์เสียด้วยใช่ไหม
ๆใช่แบบ
ไม่คม
ใช่
บอกไม่ถูกอะพี่เพราะหนูเคย มีคน
เอาอย่าง
ขอเปลี่ยน insert ตรงนี้เป็นช็อตที่น้องเมย์ยืนอันนี้ก็ได้
ยืน
ยืนมองตัวเองที่กระจกเอาเป็นเป็น แอล เอส ได้ไหม
อืมอืมอืม
ลองช็อต
อืมอืม
อ่า
ขอมองว่าคนในสงเคราะห์มัน บอกไม่ถูกอะพี่เพราะหนูเคย มีคนคุยพอเราบอกว่าเราอยู่สงเคราะห์เขาก็ไม่คุยกับเราเลยเคยมีคนคุยพอเราบอกว่าเราอยู่สงเคราะห์เขาก็ไม่คุยกับเราเลย เรากลัวเพื่อนเราคิดแบบนั้นหนูก็เลย เลือกที่จะไม่พูด เลือกที่จะเงียบมากกว่าพูด
Background ก็คือ
แล้วตอนนี้คำว่าเอาตัวรอดของหนูคือ
โกรธ
ทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไง
หนูตอนนี้หนูเป็นพนักงานขายอยู่ร้อยแปดช็อป
เกิดมีคนเม้น ดีแล้วที่อยู่คนเดียว ถ้าเกิดไม่อยู่คนเดียวจะทำยังไง
ทำไมอ่ะ
เอาก็ background ที่
อ๋อ <laughs>
ดีแล้วที่อยู่คนเดียว ถ้าหนูไม่อยู่คนเดียวเนี่ยอันเนี้ยแหละ
ไม่รู้ว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงมองไม่เห็นนะพี่
แล้ววินาทีที่เห็นผู้หญิงคนนั้นแล้วรู้สึกยังไงเขาเป็นใคร
คิดว่าเป็นแม่เลย คิดว่าเป็นแม่หนูทันทีเลย
เพลงมันขึ้นมาแปลกๆไหมพี่
หนูไป
อืม
เพลงท่อนไหนยึ้งไม่มีหัว
สุดแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมหัวมันแปลกๆน่ะ
เนี่ย คืออ๋อ ตรงนี้มันไอ้นี่
เขาเป็นใคร
คิดว่าเป็นแม่เลย คิดว่าเป็นแม่หนูทันทีเลย หนูพยายามมองให้มันเห็นหน้าแม่อะพี่ พยายามมองให้มันเห็นว่ารูปร่างหน้าแม่หนูเป็นยังไง เหมือนหนูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาหัวเราะหนูก็ดีใจแล้วพี่ แค่นั้น
แล้ว การที่อยากตามหา
เสียงหลงด้วย
แล้ว
แม่ คาดหวังอะไรอะชีวิตของหนูถ้ามีแม่อยู่ในชีวิตในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น
ขอซูมให้หน่อยได้
วาดวาดภาพไว้
ซูม
ซูมเอเขาเรียกว่าอะไรปรับขนาดเฟรมมันเนี่ย ให้ไปอยู่สักเข่าก็ได้พี่ ช้ามากเปลี่ยนคอมค่ะ
แล้ว
อ่ะ อันนี้ประมาณนี้
จ้ะ
แล้ว การที่อยากตามหาแม่ คาดหวังอะไรอะชีวิตของหนูถ้ามีแม่อยู่ในชีวิตในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น การที่อยากตามหาแม่
แล้ว
คาดหวังอะไรอะชีวิตของหนูถ้ามีแม่อยู่ในชีวิตในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น วาดวาดภาพไว้ไหม
คงมีความสุขอะพี่
มัน record หรือเปล่าวะ ไม่ใช่เมมเต็ม ฮะเลิศมากเลยหรือเปล่า สี่สิบสองนาทีละ ขอทานโทษค่ะ
<laughs> ตูดตูดตูด
แต่ แต่คลิปสิบสองนาที
โอ้
ครับ
อดีตฉันคมคืน อยากย้อนคืนแก้ไขก็ไร้ทาง เคยน้อยใจชะตาชีวิตตัวเองไหม
ขอตรงนี้เป็นเหลือบเสียงได้ไหม
อืม
เหลือบเสียง
เคยน้อยใจ
ไม่น้อยใจพี่
อะไรทำ
เราเลือกเกิดไม่ได้ เลือกเกิดไม่ได้เลยพี่หนูไม่เคยน้อยใจอะไรเลย
เหรอ ทุกข์มากที่สุดในชีวิตคือเรื่องอะไร
เรื่องแม่
แต่มันก็เป็นความหวังเดียวเช่นเดียวกัน
ใจมันแน่วแน่มากเลยเนาะ
ใช่พี่
อืม
ถามโชะตอบโชะ
คนอื่นไม่มีกินเขาก็ทุกข์แล้วพี่หนูไม่มีกินหนูอยู่ได้
ไม่คิดเลยอะ
ถ้ามีคนมาบอกว่าชาตินี้ยังไงเองก็ไม่เจอแม่เจอพ่อหรอก ชีวิตนี้จะมีความหมายต่อไปไหมอะไรที่ทำให้ เมย์ยิ้มได้กว้างหัวเราะเอิ๊กอาร์กได้ทุกวันนี้มีไหม
ใจแม่งแกร่งจริง
มีพี่แต่ว่ามันแค่ข้างนอก ไม่มีใครรู้ข้างในหนูเลยพี่
คิดว่าสิ่งที่รักตัวเองมากที่สุดที่เคยทำให้ตัวเองมาคืออะไรคะ
คงกินมั้งพี่
กินให้อิ่ม
ใช่ หนูไม่รู้ว่า
อยากให้ขยี้ตรงคำว่าไม่มีใครรู้ข้างในหนูเลยพี่
รักตัว
สักจึ้งหนึ่งก็ได้
ตัวเองมากที่สุด
ข้างหน้า
ไม่มีใครรู้ข้างในหนูเลยพี่
งานละเอียดนะคะ งานละเอียดนะคะคุณลูกเพจค่ะ เพลงเราไม่ได้ใส่โบโบเบ้เบ้นะคะเรา layer นะคะเออ
สู้กันด้วย layout
เออ
สู้กันด้วย layer สู้กันด้วย layer
ช่วยมากางดูไทม์ไลน์ด้วยค่ะนะ
คิดว่าสิ่งที่รักตัวเองมากที่สุดที่เคยทำให้ตัวเองมาคืออะไร
<laughs> เขา ฟังอยู่
ได้แล้ว
อันนี้ก็เฮ้ยขึ้นมา
กินให้อิ่ม คิดว่าสิ่งที่รักตัวเองมากที่สุดที่เคยทำให้ตัวเองมาคืออะไรคะ
คงกินมั้งพี่
กินให้อิ่ม
ใช่พี่ หนูไม่รู้ว่า รักตัวเองรักยังไงอะ
ห้าหนึ่ง โอ้โห หวยออกห้าหนึ่ง หนูซื้อเจ็ดหนึ่ง
ใกล้เคียง
แกนแตก
ใกล้เคียง
ซื้อสามออกแปดซื้อแกนแตกออกขี้
ทำมาแล้ว
สองแปดห้า สี่หนึ่งแปด แปดสองสี่หกแปดห้าเฮ้อบอกไกลบอกไก่ ไก่งาม
บ่ได้ใกล้เคียง
อืม
เขาบอกถูกหวยเรื่องแปลกถูกแดกกับเรื่องปกติ
กับคำว่าไม่อยากให้ใครเดือดร้อนเพราะตัวเองอะไรเงี้ย สิ่งที่พี่เต้ยอยากแนะนำหนูอยาก
ตอนแรกนึกว่างู
ไหน
นี่อยู่ตรงนี้ อืม มันนั่งทำอยู่อย่างนี้ใช่ไหมพี่ก็นั่งทำไปใช่ไหม
สู้และยืนด้วยลำแข้งตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้กับคำว่าไม่อยากให้ใครเดือด
อ๋อ
ยังยังเนี่ย
ร้อน เพราะตัวเองอะไร
รึบ
อ๋อ
เงี้ย สิ่งที่พี่เต้ยอยากแนะนำหนู
รึบ รึบ <laughs> แล้วมันหางตาไงก็นั่งทำอยู่
อ๋อ
อย่างหนึ่งก็คือ
ไปตามหานะคะช็อตที่เรียกว่างูอยู่ตรงไหน
อย่าไปผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับคนอื่น หนูมีคุณค่าในตัวหนู
ต้องสลับก้อน insert แล้วล่ะ
หืม
ต้องสลับก้อน insert
สลับก้อน insert ตรงไหนเอ่ย
เนี่ยช่วงที่ voice สุดท้ายตอนต่อไปนะครับ ต้องสลับเอามาไว้หลังก้อนนี้
อ่ะ
ก้อนเบาะแส
ก็คือพอ
เนี่ย
ฝึกตัว
นี่เป็นต้นมา
อ่านึกออกก็คือตรงนี้ก็คือต่อจากเบาะแสใช่ไหม
ใช่ อือฮึ
และนี้ก็ต่อเลย
จ้ะต่อเลย
จะได้ไม่เกงไงพี่
ฝึกตัวเองไปด้วย
ใช่พี่
แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อสายสมรแซ่ซินพี่
สายสมรแซ่ซิ่ง
แปลก
อืม
ๆงั้นก็สโลว์ปิดท้ายแล้วก็ค่อยเริ่มอันนี้
เดี๋ยวเอานั้นวางก่อนเดี๋ยวหาย
นี่คืออะไรต้องหา insert มาใส่เพิ่มเหรอ
อืมอืม
อุ้ยไม่ต้องก็ได้พี่
อืม
แค่นั้นแหละ
แค่นั้นยังไง
เดี๋ยวมันเยอะแล้วไง เยอะแล้ว เหนื่อยเปล่าๆแค่สโลว์แค่นั้นแหละ มันเอื่อยเดี๋ยวมันเอื่อยแล้ว หรือเหลื่อมเสียงหน่อยไหมใส่ transition
ลองได้ไหมถ้าไม่ได้ก็เหลื่อม
แม่ชื่ออะไร
ได้นะ
อืมเพราะไม่ค่อยได้ใช้ด้วยเบรกเบรกหนึ่งที่ไม่ค่อยใส่จะเหลือบเสียงกับ drop โซฟซะเยอะ
แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อสายสมรแซ่ซินพี่
สายสมรแซ่สิ้น อายุ
อายุในชุติบัตรหนูมันยี่เออสามสิบหก
สามโอ้สามสิบหกแล้วเหรอ
อ้าว <clears throat> เลิกใช้ GoPro แล้วเหรอ
ครับ
แค่นิดเดียวเอง
อืม
ป่านนี้นี่ร้อนไฟลุกแล้วนะเนี่ย
ที่ไร้ความเคลื่อนไหวทางทะเบียนราษฎร์ปลายทางจะมีปาฏิหาริย์อยู่หรือไม่ติดตามในตอนต่อไปนะครับ
เอ๊ะหรือเราจะใช้ถ่ายผ่านหลังผ่านหลังน้องอะไม่รู้น้องดูเอกสารอะไร
อ๋อมันมองไม่เห็นอะไรเลย
หรอ
จะเอาไหม
อืมขอลองขอลองดู
ตึ๊บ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 นี่อันนี้
อืมอันนั้นก็ได้
อันไหนอันนี้
อันนี้มันได้
อืม
ขณะที่เบาะแสมีเพียงสำเนาบัตรประชาชนใบเก่าของแม่ที่ไร้ความเคลื่อนไหวทางทะเบียนราษฎร์ ปลายทางจะมีปาฏิหาริย์อยู่หรือไม่
ตรงนี้ใช่ตำบลนาวุ้งไหม
นาวุ้ง
ไม่เอาไม่เอาหน้าเขา
งั้นในนั้นก็เอาออก
ใช่ใช่ใช่
ว้าว
เยอะเลยเหรอ
ใช่
เนี่ยจังหวะพี่อ่านไง อืม
ตำบลนาวุ้ง
ตรงนี้คือหมู่หนึ่งไม่ใช่ตำบลนาวุ้งไง
หมู่หนึ่งแต่ตำบลนาวุ้งห่างจากเนี่ยสี่นาทีก็เป็นเขตติดต่อเออ
หมู่หนึ่งตำบลนาวุ้งก็อยู่ที่นู่นหมู่หนึ่งอยู่ที่โน่นอีกทีหนึ่งตรงนี้คือหมู่หนึ่ง
ก็น่าจะตรงนู้น
เลิศค่ะ นี่แหละค่ะ ตรวจกันประมาณหนึ่งชั่วโมงกับคลิปสิบ กว่านาที
ยี่สิบ
อ๋อยี่สิบเหรอ
ยี่สิบสองนาที
อ๋อยี่สิบสองนาทีหนึ่งชั่วโมง ไปติดตามกันได้นะจ๊ะ อี พี หนึ่ง ของเคสเมย์
เท่านั้น
แค่ อี พี หนึ่งเท่านั้น
เท่านั้น
ของเคสเมย์ตามหาแม่ที่พลัดพรากยี่สิบกว่าปีนะครับ
เรามีทั้งหมด
ห้า อี พี แล้วไปสปอยเขาเขาก็รู้ว่าตอนจบคืออะไรยังไงห้าอีพี
ไม่เป็นไรยังไงเขาก็รู้อยู่แล้ว เราคุยกันตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่ที่เต้ยกลางอะเรามีเท่าไหร่นะห้าใช่ไหมใครหนึ่งสอง
ไปติดตามกันได้
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้